สวัสดีค่ะ สวัสดีนักลงทุนทุกคนนะคะ ก็วันนี้เหรอ วันนี้อยู่ที่โครงการของนักลงทุน ซึ่งตอนนี้อยู่บนดาดฟ้านะคะ ใจกลางทำเลรัชดาค่ะ สวยไหมเอ่ยทุกคน วันนี้เรามาพูดคุยเมาท์มอยดีกว่า เพราะว่านักลงทุนนะคะ คือเนื่องจากว่าเดือนที่ผ่านมา มีนานักลงทุนเยอะมากทุกคน สิบหก ห้อง คือแบบกระหน่ำกันลงทุนนะคะ แล้วก็มูลค่าทรัพย์สินทุกคนนะ คือแบบไม่ไม่ได้น้อยๆเลยอะทุกคนคือ หกสิบ ล้านที่ทีมงานของแจงนะคะ โอนแล้วก็ดูแลแล้วก็วางแผนให้กับนักลงทุนนะคะ คือแบบเยอะจริงๆ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งอ่ะที่อยากจะให้เห็นนะคะว่า เฮ้ย การเป็นพนักงานประจำเป็นเสือนอนกินได้ไหม การเป็นพนักงานประจำแล้ว เราสามารถลงทุนในอสังหาได้หรือเปล่า คือมันได้นะ มันอยู่ที่ว่าวันนี้คุณวางแผนแบบไหน อยู่ที่ว่าวันนี้คุณวางแผนยังไง แล้วก็ที่สำคัญคือเป้าหมายในการลงทุนนะคะ ต้องชัดเจนว่าเฮ้ยลงทุนแล้วเพื่ออะไรลงทุนแบบไหนลงทุนยังไง อันเนี้ยถ้าเกิดว่าชัดเจนอะยังไงคือผลลัพธ์ออกมาแบบดีแน่นอน แล้วที่สำคัญพนักงานประจำทุกคนเพียงแค่คุณเป็นพนักงานประจำอะเพียงแค่ใช้สลิปเงินเดือน สามารถทำได้ สามารถเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์มูลค่าหลักล้านได้เลย สามล้านสี่ล้านมูลค่าได้ขึ้นอยู่กับเครดิตของนักลงทุน แล้วเป็นเสือนอนกิน รายได้ที่หลายๆคนมองว่า เฮ้ย คือ passive income passive income สามารถทำได้ ในฐานะที่เราเป็นพนักงานประจำนี่นะคะ แจงออกมายืนยัน นอนยัน นั่งยันให้อีกหนึ่งเสียงได้เลยว่าการที่เป็นพนักงานประจำสามารถมีรายได้แบบ passive income ได้ โดยที่เราใช้สลิปเงินเดือนในการลงทุน ทำไมถึงกล้าพูด ทำไมถึงกล้านอนยันยืนยัน เพราะแจงเองเคยเป็นหนึ่งในพนักงานประจำมาก่อนค่ะ แล้วแจงก็ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ และแจงก็ประสบความสำเร็จ วันนี้แจงก็แค่มาแชร์แบ่งปันเรื่องราว ประสบการณ์ที่ตัวเองลงทุนจริง แล้ว มีผลลัพธ์ก็แค่นี้ที่ออกมาลงทุนว่าเฮ้ย ฉันลงทุนแจงลงทุนตั้งแต่แจงเป็นพนักงานประจำนอนยันยืนยันนั่งยันได้เลยค่ะทุกคนว่าพนักงานประจำสามารถสร้างรายได้แบบเสือนอนกินหรือที่หลายๆคนเรียกว่า passive income สามารถทำได้ ด้วยการที่นำเครดิต สลิปเงินเดือนนี่แหละค่ะมาวางแผนในการลงทุน ในส่วนของตัวอสังหาริมทรัพย์แล้วทำไมต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์ด้วยล่ะหนึ่งค่ะคือคุณสามารถที่จะ ใช้สลิปเงินเดือนในการที่คุณยื่นกู้แบงค์ได้ ใช้ในส่วนของตัวสลิปเงินเดือนขอวงเงินกับแบงค์ได้แล้วหลังจากนั้นคุณก็มาวางแผนทำการปล่อยเช่าเพื่อที่จะให้ผู้เช่า ช่วยคุณส่งในส่วนของตัว ค่างวด แต่ คุณดูนะ วันนี้ คุณไม่สามารถเดินเข้าไป แบงค์แล้ว บอกว่าเฮ้ย ขอกู้หน่อยจะเอาไปลงทุนคริปโต จะเอาไปลงทุนหุ้นหรือจะ ดี ซี เอ ในหุ้นคุณไม่สามารถทำแบบนั้นได้แต่คุณทำได้ในอสังหา แล้วอสังหามูลค่าของเขาเพิ่มขึ้น ตามกาลเวลาอยู่แล้วยิ่งถ้าเกิดใครที่มีรายได้เยอะๆนะสี่หมื่น ห้าหมื่น หกหมื่นหรือ ช่วงนี้นักลงทุนที่เข้ามานะคะเยอะมากๆคือพยาบาลคุณหมอ เข้ามาแบบเยอะมาก วางแผนในเรื่องของตัวภาษีอสังหาวางแผนได้ไหมได้ แจงวางแผนในเรื่องของตัวภาษีให้นักลงทุนด้วยที่ทุกสายค่ะไม่ว่าวันนี้คุณจะเป็นสายอาชีพไหนเราวางแผนในเรื่องของตัวภาษีให้เพราะดอกเบี้ยในส่วนของตัวภาษีคุณสามารถนำไปลด ภาษีได้ดอกเบี้ยที่คุณส่งแบงค์ทุกเดือนทุกเดือนน่ะในส่วนของตัว ดอกเบี้ยห้าหมื่นหกหมื่นต่อปีคุณสามารถนำไปลดภาษีได้ มีแต่ได้กับได้ค่ะถ้าวางแผนในอสังหาเป็น แล้ววันนี้คือมูลค่าของตัวอสังหาเขาเพิ่ม เพิ่มขึ้นแบบ ชนิดที่แบบเฮ้ยไม่ต้องทำอะไรอ่ะไม่ต้องทำอะไรอสังหาก็ก็มีมูลค่าเพิ่มตามกาลเวลาจริงๆแล้วกระแสเงินสดต่อเดือนที่หักส่งแบงค์แล้วนักลงทุนทุกคนนะคะมีกระแสเงินสดทุกคน สองพัน สามพัน ห้า หกพัน เจ็ด แปดพัน ถึง สองหมื่น บาทมีทุกคนอันนี้ขึ้นอยู่กับเครดิตของนักลงทุนแล้วก็ตัวทำเลด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้แจงมายืนยันให้หนึ่งเสียงเลยค่ะว่า เป็นพนักงานประจำสามารถ มีรายได้แบบเสือนอนกินได้โดยแค่ใช้แค่สลิปเงินเดือนค่ะแล้วก็ไม่ต้องใช้ในส่วนของตัวเงินลงทุน เลิก mindset ลมดีมากอะทุกคน ตอนนี้อยู่บนดาด เนี่ยดาดฟ้าเนี่ยด้านหลังเนี่ยด้านหลังอ่าต้นไม้เนี่ยจะเป็น สระว่ายน้ำคือ ไม่ต้องใช้ในส่วนของเงินลงทุนแล้วเลิกค่ะ เลิกที่แบบคิดว่าเฮ้ยลงทุนอสังหาแล้วต้องมีรายได้เยอะต้องมีเงินก้อนต้องมีเงินเย็นเยอะๆเลิกคิด mindset นั้นวันนี้วางแผนได้โดยใช้สลิปเงินเดือนค่ะ สำหรับนักลงทุนนะคะนี่ทุกคนเนี่ยแจ้งให้ดู เห็นไหมสระว่ายน้ำนี่สระว่ายน้ำไปเลยแล้วก็ แดด นี่จะหกโมงแล้วแดดยังดีมากนะคะสู้แดดไม่ไหวนะตาปลือนิดนึงนะคะอ่า คือ พนักงานประจำอ่ะ ที่มีรายได้ สี่หมื่น บาทขึ้นไปนะคะแล้วเฮ้ยไม่รู้จะลงทุนยังไงนะคะสามารถทักมาปรึกษาแจงได้เลิก mindset ที่ลงทุนในอสังหาต้องใช้เงินก้อนเงินเย็นต้องมีเงินก้อนหรือต้องเก็บเงินให้ได้เยอะๆก่อนนะคะวันนี้เรา มาพูดคุยกัน วางแผนกันในส่วนของตัวเครดิตได้เลย วางแผนเรื่องของตัวเลขก่อนได้ก่อนที่จะลงทุนจริงแจงวางแผนเรื่องของตัวเลขให้นักลงทุนทุกคนเห็นก่อนอยู่แล้วว่าภาพรวมที่จะออกมาค่ะที่ลงทุนแล้วอ่ะจะเป็นยังไงทุกคนสามารถตัดสินใจได้บนตัวเลขแล้วก็สถิติที่ทำมาให้นักลงทุนทั้งหมดได้เลยค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นพนักงานประจำนะคะเพียงแค่คุณเป็นพนักงานประจำแล้วคุณมีรายได้ สี่หมื่น บาทขึ้นไปนะคะรายอายุงานหนึ่งปีนะคะก็สามารถทัก inbox นะคะมาปรึกษาแจงนะคะได้เลยวิเคราะห์ตัวเลขก่อนได้พูดคุยกันก่อนได้ค่ะหลังไมค์ยินดีแนะนำแล้วก็ให้คำปรึกษานักลงทุนเรื่องของตัวเลขเรื่องของตัวภาษีทุกอย่างให้ฟรีค่ะบ๊ายบาย